วันนี้เราจะมาทำขวดเปล่าให้มีกลิ่นหอมค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็จะใช้ขวดเปล่านะคะ มาสร้างความหอมความสดชื่นให้กับห้องของเรานะคะ ถ้าเพื่อนๆห้องไหนนะคะ มีกลิ่นอับๆหรือว่ากลิ่นชื้นนะคะ เราสามารถสร้างความหอมด้วยขวดเปล่านะคะ เราจะสร้างยังไง เราจะทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาดูวัสดุกันก่อนนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นนี่เลยค่ะเพื่อนๆ ขวดเปล่านะคะ จะเป็นไซส์ไหนก็ได้นะคะ แบบไหนได้หมดนะคะ ตัวที่สองก็จะเป็นนี่เลยค่ะเพื่อนๆ สำลีค่ะ จะเป็นสำลีก้อน สำลีแผ่นใช้ได้หมดนะคะ ตัวที่สามก็จะเป็นนี่เลยค่ะ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ จะเป็นกลิ่นไหนยี่ห้อไหนใช้ได้หมดนะคะ แล้วแต่กลิ่นที่เพื่อนๆจะชอบนะคะ นำมาใช้ได้ค่ะ เรามาเริ่มทำกันค่ะหลังจากที่เราได้ขวดมาแล้วนะคะ เราก็จะนำมาตัดครึ่งเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ หลังจากที่เราตัดขวดให้ได้ลักษณะที่เราต้องการแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะนำสำลีมาใส่ในกระป๋องหรือว่าขวดใบนี้นะคะ ค่ะ เราก็จะใส่ไปนะคะ ขวดละประมาณสามแผ่นก็พอนะคะเพื่อนๆสำลีก็จะช่วยเก็บความหอมความสดชื่นของน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะเพื่อนๆ และเก็บกลิ่นนะคะ กลิ่นก็จะอยู่ทนเพราะว่าจะอยู่กับสำลีนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราใส่สำลีลงไปแล้ว ทีนี้เราก็จะเติมน้ำยาปรับผ้านุ่มลงไปนะคะ หอมมากนะคะเพื่อนๆกลิ่นนี้ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ เพื่อนๆกะเอาได้นะคะค่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆ สำหรับการสร้างขวดหอมด้วยตัวเองนะคะ ด้วยวัสดุเหลือใช้ทำกันง่ายๆแบบนี้นะคะ ทำเองก็ได้นะคะ ไม่ต้องไปซื้อไปหานะคะ แค่นี้ห้องอับๆก็สามารถมีกลิ่นที่หอมแล้วก็หายอับได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปวางห้องต่างๆนะคะ ไปค่ะ โต๊ะทำงานหรือโต๊ะเรียนก็สามารถนำมาวางได้ค่ะ เพื่อสร้างความหอมและความสดชื่นให้กับห้องหรือว่าเวลานั่งทำงานนะคะ บริเวณหัวนอนหรือว่าในห้องที่อับๆก็สามารถวางได้นะคะ ห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องที่มีกลิ่นอับเราก็สามารถนำมาวางได้นะคะ เพื่อสร้างความสดชื่นให้กับทุกคนนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ การสร้างกลิ่นหอมด้วยขวดเปล่านะคะ แล้วก็วัสดุเหลือใช้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะ การสร้างกลิ่นหอมด้วยขวดเปล่านะคะทำแบบนี้แล้วก็ทำง่ายๆได้เลยค่ะ